มือเป็นรูปแบบนี้เป็นโรคอะไร เชื่อว่าหลาย ๆ คนน่าจะตอบถูก เดี๋ยวเรามาฟังคำตอบกันเลยค่ะ นี่คือมือของคนไข้ผู้ป่วยชายอายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งมีประวัติเคยปวดข้อมือ ปวดข้อเท้า ปวดข้อเข่า เป็นเวลามาประมาณ ห้า ปีค่ะ ซึ่งรักษาไม่สม่ำเสมอค่ะ คุณหมอตรวจร่างกายนะคะ ก็พบว่ามีข้อมือผิดรูปดังที่เห็นในรูปเลยค่ะ และผลตรวจเลือดนะคะ ก็พบว่ามีกรดยูริกในเลือดที่สูงมากค่ะ คือ เก้าจุดหก พอเจาะน้ำในข้อที่อักเสบนะคะ มาส่องด้วยกล้องก็พบเป็นผลึกดังในรูปเลยค่ะ ซึ่งผู้ป่วยรายนี้นะคะ เป็นโรคเกาต์ชนิดรุนแรงค่ะ ซึ่งในคนไข้รายนี้นะคะ ข้อก็ได้ถูกทำลายจนเสียรูปเหมือนในรูปเลยค่ะ ซึ่งการรักษาของโรคนี้นะคะ ก็คือการให้ยาลดการอักเสบของข้อ ร่วมกับทานยาเพื่อควบคุมระดับกรดยูริกในเลือดค่ะ ซึ่งหลังจากการรักษานะคะ ผู้ป่วยก็อาการดีขึ้นค่ะ อาการปวดบวมที่ข้อก็ลดลงค่ะ แต่ก็ยังมีปัญหาว่าข้อก็ยังผิดรูปอยู่เหมือนเดิมค่ะ